เวลาสมควรแล้วที่ขอเรียนเชิญอาจารย์ทั้งคู่นะครับขึ้นมา ดำเนินการใน session ถัดไปนะครับเพื่อเราจะมีเวลา session นี้ประมาณ 25-30 นาทีครับกราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ
กับสวัสดีครับอาจารย์หมอปัญญาครับ
อาจารย์สง่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับคู่ขา
เจอกันครับกับสวัสดี อาจารย์หมอวันนีอาจารย์หมอสมเกียรติคณาจารย์แล้วเพื่อนร่วมภาคีเครือข่ายคนไทยไร้พุงที่เคารพครับ วันนี้มองลงไปแล้วมีทั้งอวบระยะสุดท้าย แล้วก็เคยอวบแล้วแล้วก็ลดแล้วแล้วก็ยังอวบอยู่นะครับแต่ขอบอกครับวันนี้ใครที่เข้ามาในห้องนี้รู้ว่าตัวเองอวบน้ำหนักเกิน BMI เกินวันนี้คงต้องอวบระยะสุดท้ายจริงๆอาจารย์หมอปัญญาครับทำไมอาจารย์จึงได้เอาเซสชั่นนี้ขึ้นมาเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหันเลย
ครับ เมื่อมาถึงที่นี่ผมได้เห็นรายการและพบว่าเอาคนที่เก่งกาจและเราต้องการให้เป็นไฮไลท์ไปตอนที่ 4 ตอนท้าย ซึ่งผมคิดว่าอาจจะทำให้ รสชาติของการประชุม Workshop ครั้งนี้มันกร่อยไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์สง่าคนที่เขาทำได้จริงๆลดขนาดเฉลี่ยเราเลือกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ลดได้เยอะที่สุดนะ แต่เป็นค่าเฉลี่ย
ถูกต้อง
ประมาณ8กิโล8กิโลที่ผมนั่งนึกดูมันก็แตงโมประมาณ4ลูกกว่าๆนะแตงโมลูก2โลกว่าๆนะครับลดลงไปแตงโมลงไป4ลูกจากน้ำหนักตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ
เอาแตงโมออกจากตัวเอง4ลูกเนี่ยนะ
นะครับข้อสำคัญคือผมไม่แน่ใจว่า แฟนหรือสามีของคุณเธอทั้งสองคนนั้นจะดีใจสักแค่ไหนในใจ
หรือจะเสียใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะความอวบหายไป
นะครับก็เลยอยากเอามาเป็นตัวอย่างให้ท่านที่เข้าสู่ Workshop ครั้งนี้ได้เห็นว่าคนก็ทำได้จริงๆก็ทำไงมีแรงกระตุกใจกระตุกใจนะครับไม่ใช่โดนใจแรงกระตุกใจมันคืออะไรอาจารย์สง่านะแล้วก็อยากจะถามกระซิบว่าแฟนหรือสามีนั่นนะ กล่าวว่าอย่างไรบ้าง นะครับทุกคนจะได้รอฟังนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะคุยกับสองท่านที่เป็นกรณีตัวอย่างต่อไปนี้มีอยู่3ประเด็นหลักๆผมมั่นใจเลยนะครับว่าเหตุผลที่อาจารย์หมอปัญญาเปลี่ยนเรื่องนี้ขึ้นมานั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้มองหน้าลงไปแล้วคุ้นหน้ามากผมกับอาจารย์หมอปัญญาอาจารย์หมอสมเกียรติเคยพูดเรื่องวิชาการให้ฟังเอ๊ะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนอีกหรืออย่างไรแล้วทำไปแล้วประสบความสำเร็จไหมเอาเคสนี้ขึ้นมาก่อนดีกว่าแล้วเราจะเรียนรู้กับ2เคสนี้ learning by doing กันไปเพราะนั้นมั่นใจว่าทำให้รสชาติสนุกแน่แล้วยิ่งเริ่มก่อนเวลาอย่างนี้นะครับเรามีเวลามากพอที่จะให้ข้างล่างนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการที่อาจารย์หมอวณีประธานเครือข่ายคนไทยไร้พุงถามเมื่อสักครู่นี้ว่าแล้วห่วงเวลาที่เหลืออยู่แล้วเราจะเดินหน้าต่อกันอย่างไร32แห่งนี้จะมีกลเม็ดเด็ดพรายในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้อย่างไรให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมแห่งการไร้พุงท่านผู้เกียรติครับสองท่านต่อไปนี้อาจารย์หมอปัญญา
ครับ
ผมภูมิใจมากแล้วได้นั่งคุยก่อนจะขึ้นเวทีนะอาจารย์นะ
ใช่แล้วครับ
ผมบอกเลยว่าเวทีวันนี้สนุกแน่ๆแล้วเป็นอะไรที่ไม่มีอยู่ในตำราอาจารย์
ใช่ครับ เราจะไม่พูดเรื่องตำรากันแล้วมันเป็นภาคปฏิบัติและผมเชื่อนะครับว่าทุกคนจะสามารถ pick up หรือเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ ดีกว่าไปอ่านตำราดีกว่าที่เราไปเลคเชอร์กัน
ใช่ ใช่
แล้วขอบอกต่อว่าจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วถึงบ่ายสองอาจารย์สง่าก็จะเพ่นนะครับ <laughs> พวกเราที่อยู่ต่อไปเนี่ยนะครับจะเข้าลึกเจาะลึกถึงกึ๋นของการลดน้ำหนักจะมีการซักถามแล้วก็ใครจะถามเรื่องอื่นต่อก็ยังได้จะถามเรื่องปวดหัวปวดหูอกหักอะไรก็ถามได้ต่อด้วยนะครับเพราะมันเกี่ยวเรื่องการอ้วนด้วยนะครับ
ครับน่าสนใจนะอาจารย์หมอปัญญานี่เป็นศิลานีนะครับจะบอกให้เป็นกาวใจให้กับหลายคนเหตุผลสุดท้ายซึ่งไม่ใช่น่าจะเป็นเหตุผลที่น่าฟังเลยที่อาจารย์หมอปัญญาเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าทำไมยก
ใช่
session นี้ขึ้นมาผมจำเป็นต้องเผ่นจากเวทีนี้ตอนบ่าย 2 โมงเพราะต้องไปขึ้นเครื่องไปต่างประเทศตอน 5:40 เพราะนั้นก็เลยขออนุญาตและอาจารย์หมอปัญญาบอกว่าเอ๊ะถ้าขาดผมคนหนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะผมกับอาจารย์หมอปัญญาเป็นคู่หูคู่ฮากัน
ครับ
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์หมอปัญญาอยู่ตรงไหนผมจะไปที่ตรงนั้น แล้วอาจารย์สมเกียรติด้วยเนี่ยนะฮะ3คนนี้เป็น3ใบเถาชนิดที่ว่าพยายามจะขับเคลื่อนประเทศไทยอาจารย์หมอปัญญาครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเชิญน้องสองคนขึ้นมาเลยดีกว่า
ได้เลยนะครับ
น้องสองท่านนี้นะฮะท่านแรกเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอปัญญาและลูกศิษย์ผม แล้วช่วงระหว่างล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่แล้วผมไปบรรยายที่โรงพยาบาลสระบุรีเธอผู้นี้กล้าหาญมากเอาตัวอวบๆของตัวเอง80กว่ากิโลมานั่งอยู่ด้านหน้าสุดแล้วหน้าเชิดเลยนะฉันไม่สนใจอาจารย์สง่าจะว่าฉันยังไงฉันไม่สนใจแต่คำพูดของผมเป็นแรงผลักให้เธอทำได้แล้วในที่สุดจาก82กิโลเหลือ 73.6 กิโลนะครับดูสิครับอาจารย์ดู before and after นะครับอาจารย์หมอปัญญาบอกน้องเขาว่ายังไงนะรูปแรกรูป
ลงไป8 กิโลกว่า
before
ไม่อยากพูดจะแสลงใจ
อาจารย์ใช้คำพูดสุภาพนิดนึงอาจารย์บอกว่าสวยน้อยหน่อยแต่พอหลังลดแล้วทำไมสวยขึ้นเยอะเลยอันนี้คอมแพร์ได้อย่างชัดนะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับเพราะเขามีโครงสร้างหน้าตารูปร่างที่ดีอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าไปขอดูรูปตอนสาวๆสมัยอายุ25จบพยาบาลใหม่ๆคงจะสวยกว่านี้ผมว่านะครับแต่ผมก็เชียร์เขาว่าจะต้องหยอดกระปุก
ใช่
ถามว่าหยอดกระปุกหรือเปล่าไอ้ตายเอ้ยบอกไม่ได้หนูไม่ได้หยอดหยอดทำไมท่านอาจารย์ ก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไม่ใส่กระปุกไว้วันละ10-20 บาท อีก3 เดือนเวลามันลดลงเยอะๆเนี่ยมันจะเอาเสื้อผ้าไหนมาใส่กันแน่จะไปขอสามีอย่างเดียวหรือไงนะครับผมคิดว่าหยอดกระปุกไว้นะครับ
เอาเงินตัวนั้นแหละ นี่เคล็ดลับอีกอันหนึ่งได้ไปแล้วนะจดไว้อย่าลืมนี่คือเคล็ดลับอีกอันหนึ่ง นี่แหละครับกลเม็ดเด็ดพรายมันจะค่อยทยอยออกมาเป็นแบบนี้แล้วจับให้ดีอย่าฟังเพลินจนน้ำลายไหลแล้วไม่รู้ประเด็น เพราะว่าผมกับอาจารย์หมอปัญญาเป็น edutainment เป็นคู่หูคู่ฮาที่พูดด้วยแล้วมีสาระทางวิชาการแทรกเข้าไปมี evidence แทรกเข้าไปไม่ใช่เพ้อเจ้อ
ห้ามเขียนห้ามพูดโดยการเขียนสคริปต์มาให้เราเด็ดขาดเพราะไม่เอานะครับพูดไปเป็นแต่ว่า
ไม่เอา เราไม่เอา
จะเสริมกันไปเสริมมาแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าท่านมีคำเห็นอะไรก็ตามแต่กรุณาพูดแซมมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ใช่ นะครับเป็นเวทีที่ออกรถออกชาติเท่าเกียรติครับจาก82เหลือ 73.6 คือ 8.4 กิโลกรัมที่ลดได้ภายในระยะเวลา 5 เดือน เธอผู้นี้มุ่งมั่นมาก แรงจูงใจของเธอคืออะไรหลังลดแล้วมันเป็นอย่างไรแล้วเธอใช้อะไรในรถ3คำถามนี้จะออกจากปากเธอคุณดุษณีสมบุรุษน้องกระต่ายครับขอปรบมือต้อนรับน้องต่ายครับ
ครับ นั่งตรงนี้เลยนะครับ
โอ้ นี่เป็นกลวิธีอันหนึ่งที่ต่ายนี่ออกมาจากด้านหลังสุดเพื่อจะใช้พลังงานหมดไปประมาณ2แคลอรี่ นี่คือวิธีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างหนึ่งครับอาจารย์
ครับยังดูเนี่ยยังดูเขายังมีลักษณะค่อนข้างจะเคลื่อนไหวแบบคนยังมีคราบของความอ้วนอยู่นิดหน่อยนะแต่ว่าดีไปเยอะแล้วถ้าเห็นตอนแรกจะหนักกว่านี้อีกนะครับ
ดูสิเอาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะ
ใช่ยายต่ายมานั่งนี่ซะดี
น้องต่ายเชิญเลยค่ะโอ้ยินดีต้อนรับครับเชิญครับ
ๆนั่งต้นนี้เลยครับ
หมอปัญญา หลายคนบอกเนี่ยเหรอลดได้แล้วขอโทษครับ อย่าดูถูกนะฮะ ดู before ซะก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเชิญครับน้องต่ายครับ ท่านต่อไปน้องต่ายอยู่โรงพยาบาลสระบุรีเป็นพยาบาลนะครับเดี๋ยวเธอจะมาเล่าให้เราฟังอีกคนหนึ่งนี้ผมภูมิใจมากไม่ใช่พยาบาลแต่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลเธอเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเป็นตำแหน่งของคนงานหรือพนักงาน ธรรมดานี่เองแต่ดูแววตาของเธอแล้วอาจารย์หมอปัญญาเธอมุ่งมั่นมากๆเลยอาจารย์
สู้แน่เจ้าแคทนี่นะครับ
ใช่ไหม แล้วอาจารย์เขาสวยมากหลังจากลดน้ำหนักแล้ว
โครงสร้างใบหน้านี่เจ๋ง
ดูสิอาจารย์นั่นน่ะดูโอ้ย before พอภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกว่าอึมลืมนะฮะ อึมลืมอืดเลยนะ
<laughs> มันมีการปูดหลายตำแหน่งที่ใบหน้านะเลยไม่สวยแต่ตอนหลัง
before แล้วอาจารย์สังเกตดูเสื้อหลัง
ครับ
ปัจจุบันสิฮะหลวมโคลกเลย
หลงโครกเลย
นั่นคือผลงานนั่น
เนี่ยต้องหยอดกระปุกเพื่อเก็บตังค์ซื้อเสื้อตัวใหม่แน่นอนนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะมารู้ว่า แรงจูงใจเขาคืออะไรคนผู้นี้นะจาก76กิโลครับอาจารย์หมอปัญญาลดลงเหลือ 68.5 แต่เป้าหมายของเธอจริงๆแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคืออะไรสุดโต่งมากเลย
ใช่
65 68.5 ไม่พอใจต้องเดินทางต่ออีก
ต้องอีกนะครับ
5 เดือนเท่านั้นเองลดได้ 7.5 กิโลน้องผู้นี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลปรบมือต้อนรับน้องประภาดาพิทักษ์กฤตินครับ
เชิญครับ
น้องแมวครับภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษน้องเขาชื่อน้องแคทครับวันนี้เรามี แมวกับกระต่าย จะมาลดน้ำหนักให้เราดูเป็นตัวอย่างน้องแคทเชิญครับ
เชิญครับ
สุดยอดอาจารย์ท่าเดินเป็นยังไง
ใช้ได้แล้ว
โอเค ถ้าเดินใช้ได้เลย เชิญครับน้องแคทครับ
เชิญนั่งเลยครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับสบายๆ
สบายๆเลยอาจารย์หมอปัญญาคำถามแรกที่อาจารย์อยากจะถามน้องสองคนคืออะไร
จริงๆแล้วใจจริงเนี่ยก่อนจะเริ่มคิดจะลดน้ำหนักเนี่ย อะไรเป็นแรงกระตุกใจเอาเจ้าแคทก่อน
ของหนูนะคะอยากสวยค่ะ
นะ
อยากสวยแล้วก็ เมื่อก่อนเนี้ยจะมีคนเรียกว่าไอ้อ้วนอย่างเงี้ยแต่หนูก็แบบ สักวันฉันจะต้องผอมหนูก็เลยไปเอาชุดที่หนูอยากจะใส่เนี่ยมาแขวนไว้เป็นกำลังใจอะค่ะ
ชุดนั้นคืออะไรกางเกงหรือเสื้อ
กางเกงกับเสื้อกางเกงก่อนตอนแรก เอวเล็กๆจะใส่ได้อีกนานไหม
แข วนไว้ที่ไหน
กลางบ้านเลยค่ะ
กลางบ้านเลย
เพราะแบบอยากใส่ได้อะค่ะหนูก็พยายามพยายามพยายามจะลดมันอย่างเงี้ย
เล็กๆมีมาอีกตัวหนึ่งไหมจ้า
แล้วก็ ลดพยายามควบคุมอาหารมีเป้าก่อนค่ะหนึ่งฉันต้องใส่ชุดนี้ให้ได้ พยายามที่จะทำให้ได้ค่ะเพราะเราก็ควบคุมอาหารดูวิธีการ
เดี๋ยวนะก่อนจะไปควบคุมอาหารน้องแคท
ค่ะ
ผมกำลังอาจารย์หมอปัญญาถามคำถามที่โดนมากและเจ๋งมากเลยเรากำลังจะเอาเข้าสู่เวทีแห่งนี้ว่าการลดน้ำหนักใครรู้หมดเลย3อแต่อที่หินที่สุดคือออ่างอารมณ์น้องแคทอาจารย์หมอปัญญากำลังยกออ่างอารมณ์ขึ้นมาอะไรคือ inspire อะไรคือแรงบันดาลใจน้องแคทกำลังจะบอกว่ากูจะกลับมาใส่เสื้อตัวนี้ให้ได้กูจะกลับมาใส่กางเกงตัวนี้ได้แขวนไว้มันกลางบ้านเลยห้อยตรงเตงนั่นคือแรงบันดาลใจมีอย่างอื่นอีกไหม
มีค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้สามีนะคะจะไม่ค่อยพาหนูไปไหนด้วย
เอาแล้วเกี่ยวกับสามีแล้วคราวนี้
เวลาเขาออกงานเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหนูไปไหนด้วยเพราะว่าเวลาหนูใส่เสื้อผ้าเนี่ยเขาบอก มันไม่ค่อยดูดีไม่ดูบุคลิกไม่ดีค่ะแต่ทุกวัน้นี้เฮ้ยเธอไปกับฉันสิอะไรอย่างเงี้ย
โอ นี่สรุปแล้วตอนอ้วนสามีไม่ออกงานไม่พาออกงานเจ็บปวดมากเลยแคท
เธอ
เจ็บปวดมากๆเลยคราวนี้เชิดหน้าเลยสามี
ใช่ ใช่แบบยืนเลย
ถามจริงสามีอ้วนไหม
อ๋อไม่ค่ะเป็นทหารค่ะไม่อ้วนหุ่นดีค่ะ
ทอทหารอดทนต้องหุ่นดี
ใช่ดุดีบุคลิกดีค่ะ
สุดยอดสรุปแล้วสามีไม่ต้องการให้แคทอวบถูกไหม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยนั่นคือแรงจูงใจของแคท
ใช่ ใช่
อาจารย์ผมอยากรู้ของตาย แรง